มีนะครับ นี่นะครับ ดอกเยี่ยมนี่ก็เป็นตระกูล สับปะรดนะครับ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะใช่ๆไม่รู้ เห็นสวยๆนะครับดอกสวยไหมครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนะครับผม ขอบคุณมากมายนะครับ ใจก็ขอตัวไป ถ่ายคลิปต่อนะครับโปยเซียนนะครับผม หรือเปล่านะ นี่ครับดอกสวยๆนะครับผม สวยๆนะ เขามีงานมหกรรมอาหารนะเขาก็เลย มาจัดต้นไม้ ดอกไม้สวยนะผม นี่เลยครับ กล้วยไม้ก็มีแต่ดอกสวยๆนะครับ ต้นสวยๆนะทุกคน นี่ดอกเข็มครับสวยๆครับผม นี่นะครับ พอดีที่จังหวัดก็มี การจัดงานนะครับ ที่เองก็มีครับผม สวยๆครับสวยๆแต่ต้นสวยๆดอกสวยๆครับนี่ดอกมากครับผมนะ พุ่มใหญ่มากสวยงามมากครับผม ไม่ใช่ชอยมีโอกาส มาเจอพอดีนะเอาอะไรกันถ่าย ทำสวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้ชัยจอยพา มาชมดอกไม้นะครับนี่ดอกเข็มนะครับผม สวยครับสวย มีหลากหลายสีครับผม ครับ หลากหลายสีนะครับผม นี่ดอกสีเป็น สับปะรดนะ สวยงามครับนี่ก็เป็นหนวด พระฤาษีนะครับผม พระฤาษีนะครับก็สวย สวยดีเข็มนะครับสี เหลืองก็มีนะครับผม ดอกเข็มสีเหลืองก็มีนะครับ นี่นะครับ ดอกเยอะ ดอกเยอะมากครับผม สวยงามมากนะ สวยงามสวยงามครับผม สวยงามจริงๆนะครับ ใช้จอยไม่เห็นจริงๆขอบคุณ มากครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นตระกูล สับปะรดนะครับนี่ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะใช่ๆไม่รู้ เห็นสวยๆนะครับเนี่ย ไม้สวยๆนะครับทุกคนนะ สวยงามๆนะครับ ชัยจอยเอามาฝากโชว์ด้วยนะผมนะ นี่ครับผม นี่ดอกคล้ายๆดอกมะลินะผม นี่ก็เป็นผลไม้ชมนะครับผม นี่เลยนะครับเขาจะติดป้ายไว้ด้วย นะครับ นี่เลยนะครับ ต้นไม้ดอกไม้สวยนะผม นี่เลยครับ กล้วยไม้ก็มีแต่ดอกสวยๆนะครับ ต้นสวยๆนะทุกคน นี่นะครับอันนี้เป็นอะไร ไม่รู้นะจำชื่อไม่ได้นะ เห็นสวยๆแล้วเลยถ่ายคลิปไม่ชม นี่ครับกล้วยไม้ สีสันสดใสมากผม สวยงามสวยงามนะครับมากครับผมนะ พุ่มใหญ่มากสวยงามมากผม ไม่ใช่ช่วยมีโอกาส มันเจอพอดีนะเอาอะไรกันถ่าย ทำ กล้วยไม้สวยๆครับทุกคน นี่ก็เป็นดอกชมชมนะครับ ชมชมก็มีเป็นดอกโป๊ยเซียนนะครับผม หรือเปล่านะ นี่ครับดอกสวยๆนะครับผม สวยๆเข็มนะครับสี เหลืองก็มีนะครับผม ดอกเข็มสีเหลืองก็มีนะครับ นี่นะครับ ดอกเยี่ยมอันนี้ก็เป็นตระกูล สับปะรดนะครับนี่ เขาเรียกว่าอะไรเขาไม่รู้ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะใช่ๆไม่รู้ เห็นสวยๆนะครับ กล้วยไม้สวยๆครับทุกคน นี่ก็เป็นดอกชมชมนะครับ ชมชมก็มีเป็นดอกมากครับผมนะ พุ่มใหญ่มากสวยงามมากครับผม ไม่ใช่ช่วยมีโอกาส มันเจอพอดีนะเอาอะไรกันถ่าย ทำสวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้ชัยจอยพา มาชมดอกไม้นะครับนี่ดอกเข็มนะครับผม เข็มนะครับสี เหลืองก็มีนะครับผม ดอกเข็มสีเหลืองก็มีนะครับ นี่นะครับ ดอกเยี่ยมดอกสวยไหมครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนะครับผม ขอบคุณมากมายนะครับ ใจก็ขอตัวไป ถ่ายคลิปต่อนะครับจริงก็สวยจริง สะดุดตาเลยครับผมนะ นี่ครับ สวยงามมากนะ ทุกคน กล้วยไม้ดอกสวยไหมครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนะครับผม ขอบคุณมากมายนะครับ ใจก็ขอตัวไป ถ่ายคลิปต่อนะครับคลิปไม่ชมนะสีแดงก็มี ดอกเข็มสีแดงก็มีนะครับผมทุกคน นะครับนี่ สวยไหมครับสวยงามไหมครับ นี่แดงนะครับผมนี่ก็เป็น สับปะรดสีหรือเปล่านะครับดอกเข็มนะ นี่ครับมีหลายสีหลาย สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้ชัยจอยพา มาชมดอกไม้นะครับนี่ดอกเข็มนะครับผม ต้นไม้ดอกไม้สวยนะครับผม นี่เลยครับ กล้วยไม้ก็มีแต่ดอกสวยๆนะครับ ต้นสวยๆนะทุกคน นี่ สายพันธุ์นะครับ ดอกบัวก็มีครับผม บัวก็มีนะครับ กล้วยไม้ก็มีเข็มนะครับสี เหลืองก็มีนะครับผม ดอกเข็มสีเหลืองก็มีนะครับ นี่นะครับ ดอกเยอะสวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้ชัยจอยพา มาชมดอกไม้นะครับนี่ดอกเข็มนะครับผม ดอกไม้สวยๆเยอะแยะเลยครับทุกคน นะครับ นะครับผมทุกคนดูสิ สวยไหมครับสวยไหมครับ ดอกเข็มครับสวยๆครับผม นี่นะครับ พอดีที่จังหวัดก็มี การจัดงานสวยทั้งนั้นเลยครับผม นี่สีแดงก็มีเป็น สับปะรดนะ สวยงามครับนี่ก็เป็นหนวดพระฤาษีนะผม พระฤาษีนะครับก็สวย สวยดีครับสวย มีหลากหลายสีครับผม ครับ หลากหลายสีนะผม นี่ดอกสี สายพันธุ์ครับ ดอกบัวก็มีครับผม บัวก็มีนะครับ กล้วยไม้ก็มีครับผม มีต้นไม้หลากหลาย สีสันหลายชนิดนะครับผม นี่นะครับนี่ก็เรียกว่าต้นเข็ม นะครับตอนนี้เป็นอะไร ไม่รู้นะจำชื่อไม่ได้นะ เห็นสวยๆแล้วเลยถ่ายคลิปไม่ชม นี่ครับกล้วยไม้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้ชัยจอยพา มาชมดอกไม้นะครับนี่ดอกเข็มนะครับผม ดอกเยอะมากครับผม สวยงามมากนะ สวยงามสวยงามครับผม สวยงามจริงๆนะครับ ชัยจอยไม่เห็นจริง กล้วยไม้สวยๆครับทุกคน นี่ก็เป็นดอกชมนะครับ ชมก็มีเป็นดอก ใครๆก็ไม่รู้นะนี่สวยงามครับผม นี่ครับผม ดอกไม้ สวยงามมากครับนี่ดอกต้นไม้ดอกไม้สวยนะครับผม นี่เลยครับ กล้วยไม้ก็มีแต่ดอกสวยๆนะครับ ต้นสวยๆนะทุกคน นี่ชัยได้ไม่ชมนะ ต้น อันนี้ก็จะเป็นหน้าจาก เข็มนะครับสี เหลืองก็มีนะครับผม ดอกเข็มสีเหลืองก็มีนะครับ นี่นะครับ ดอกเยอะมาให้ชมนะครับผม นี่เลยนะครับเขาจะติดป้ายไว้ด้วย นะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตระกูล สับปะรดนะครับ เขาเรียกว่าอะไรเขาไม่รู้ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะใช่ๆไม่รู้ เห็นสวยๆครับ เขามีงานมหกรรมอาหารนะเขาก็เลย มาจัดต้นไม้ ดอกเข็มครับสวยๆครับผม นี่นะครับ พอดีที่จังหวัดก็มี การจัดงาน แดงนะครับผมนี่ก็เป็น สับปะรดสีหรือเปล่านะผมเลย ถ่ายคลิปให้ชมนะครับผม นี่เลยนะครับทุกคน เลยใจก็เลยเก็บ ถ่ายทำคลิปดอกไม้ สวยๆมาให้ชมนะครับดอกเข็มนะ นี่ครับมีหลายสีหลาย